สวัสดีครับ พวกเรากล้วยอ มีร้านแฮมเบอร์เกอร์อยู่แห่งหนึ่งครับ ที่มีลูกจ้างที่เป็นยอดมนุษย์และมีพลังวิเศษ โดยที่ไม่มีใครรู้และตัวเองก็ยังไม่รู้ว่าพวกเขานั้นมีพลัง แล้วพวกเขาจะสามารถควบคุมตัวเองจนไม่กลายเป็นวายร้ายได้หรือไม่ มาดูกันในหนังเรื่อง Freaks You Are One of Us ได้เลยครับ เวนดี้คือผู้หญิงที่แสนจะธรรมดา แต่ก็ด้วยอาการบางอย่างมันทำให้ในทุกๆเช้าเธอต้องกินยานั้นเป็นประจำ ชีวิตของเธอนั้นมีทั้งลูกชายและมีสามี มันเป็นครอบครัวที่สุขสันต์ครอบครัวของแวนดี้นั้นถือเป็นครอบครัวที่รักกันมาก แต่ว่าทุกคนก็ต้องตื่นเช้าและแยกกันไปทำงาน และเวนดี้นั้นทำงานภายในร้านอาหาร เธอนั้นทำงานอย่างหนัก และแรงของเธอนั้นค่อนข้างที่จะน้อย ไม่สามารถแบกอะไรหนักๆได้ แต่ก็ยังโชคดีที่มีหนุ่มแว่นเพื่อร่วมงานที่แสนดีที่คอยให้ความช่วยเหลือเธอมาตลอด และงานที่แสนหนักเหล่านี้เวนดี้นั้นทนทำมาถึง 3 ปี แต่เธอกลับไม่ได้รับการเลื่อนขั้นหรือแม้แต่ใยดีจากหัวหน้าของเธอ และยิ่งไปกว่านั้นหัวหน้าของเวนดี้ยังอยากให้เธอนั้นพัฒนาตัวเอง และข้ามขีดจำกัดของตัวเอง พร้อมทั้งกระตุ้นยอดขายให้กับร้านได้มากขึ้น และจากการที่เธอนั้นอยากได้เลื่อนตำแหน่ง เพราะเวนดี้นั้นอยากได้เงินมาใช้จ่ายเพิ่มในชีวิตประจำวัน เธอจึงต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้น และอยู่ทำงานล่วงเวลามากกว่าคนอื่นๆ เธอถือว่าเป็นคนที่ดีและพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้อง เพราะเมื่อเธอเจอรถคันหนึ่งที่จอดอยู่ภายในพื้นที่ของคนพิการ เธอพยายามเตือนว่าที่นี่จอดไม่ได้ แต่คนภายในรถกลับไม่มีใครสนใจเธอแม้แต่นิดเดียว และชีวิตของเวนดี้ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยมีโชคมากนัก ขนาดน้ำขยะยังไหลไปโดนรองเท้า แต่ไม่ว่าอย่างไรเธอนั้นก็ยังเป็นคนที่มีเมตตา เพราะขณะที่เธอกำลังทิ้งขยะได้มีชายเล่ร่อนคนหนึ่งพยายามขออาหารกิน เวนดี้ก็พยายามหาให้ แต่เมื่อหัวหน้างานของเธอเห็น หัวหน้างานกลับตั้งไล่และด่าคนเล่ร่อน พร้อมทั้งบอกให้เวนดี้นั้นห้ามให้อาหารคนพวกนี้กิน เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม ที่ให้คนแรก พวกคนเล่ร่อนก็จะมาขออะไรกินมากขึ้น และหลังจากที่เธอเลิกงาน เธอก็ได้เดินกลับบ้านเพียงแค่คนเดียว เธอได้เดินตามทางเปลี่ยวไปเรื่อยๆ เธอนั้นเจอทั้งคนเมาที่คอยตามต่อแย่เธอ แต่ระหว่างทางเวนดี้ก็ได้พบกับชายเล่ร่อนอีกครั้ง เขาได้เข้ามาคุยกับเธอ และถามว่าเวนดี้นั้นกินยามานานแค่ไหน ยาที่ช่วยระงับความกลัว และเป็นยาที่ทำให้พวกทุกคนนั้นเหมือนคนปกติ แต่ว่าเธอก็ไม่ได้สนใจอะไร และเธอพยายามเดินหนีชายเล่ร่อน คนเล่ร่อนคนนั้นจึงพยายามแสดงบางสิ่งบางอย่างให้กับเธอเห็น เขาได้ปีนออกไปนอกสะพานลอย ก่อนที่จะกระโดดออกไป ร่างของเขานั้นตกไปที่ถนน แต่ดูเหมือนว่าชายคนนั้นจะไม่เป็นอะไรแม้แต่นิดเดียว แต่เมื่อเวนดี้ชะเง้อหัวออกมาดู เธอก็ได้พบว่าชายคนนั้นถูกรถบรรทุกนั้นวิ่งทับอีกทีนึง ภาพเหล่านั้นมันทำให้เธอนั้นตกใจมาก และเธอพยายามแจ้งเหตุฉุกเฉินให้กับหน่วยงานต่างๆ ได้รับรู้ แต่ภาพที่เธอเห็นมันก็ทำให้เธอนั้นต้องเข้าไปสู่การบำบัด แต่ว่าการบำบัดนี้เธอท่านทำมาตั้งแต่ตอนยังเด็ก และเป็นที่เดียวที่คอยจ่ายยาให้เธอกินในทุกๆเช้า ยิ่งไปกว่านั้นการบำบัดนี้มันทำให้เธอนั้นเป็นคนปกติมากที่สุด ได้มีทั้งครอบครัว ได้มีงาน และมีบ้าน แต่คำว่าบ้านที่เวนดี้นั้นอาศัยอยู่ ตอนนี้เธอกำลังถูกฟ้องขับไล่เพราะว่าเธอนั้นขาดผ่อนมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนถึงแม้ว่าเธอจะกลับมาทำงานอย่างหนักทำทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นจนกระทั่งเธอนั้นได้เดินออกมาทิ้งขยะภาพที่เธอเห็นมันทำให้เธอนั้นตกใจมากเพราะคนเร่ร่อนที่เคยโดดลงจากสะพานและรถบรรทุกนั้นได้ทับกลับมีร่างกายปกติและไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่นิดเดียวคนเร่ร่อนคนนั้นพยายามบอกว่าทุกๆคนนั้นมีพลังวิเศษแต่ถูกควบคุมไว้จากการบำบัดพร้อมทั้งทิ้งที่อยู่ให้เวนดี้นั้นไปตามหาเขาและเหมือนเดิมครับเมื่อหัวหน้างานของเธอนั้นเดินมาเห็นเวนดี้นั้นกลับถูกด่าพร้อมทั้งบอกว่าเธอนั้นจะไม่ได้รับการเลื่อนตำแหน่งเพราะกับไอ้แค่คนเร่ร่อนเพียงแค่คนเดียวเธอยังจัดการไม่ได้แต่เท่านั้นมันยังไม่พอครับทุกสิ่งทุกอย่างกำลังกดดันให้กับเวนดี้เพราะว่าเธอเลิกงานและกำลังกลับบ้านเธอกลับพบลูกชายของเธอนั่งอยู่ที่ข้างถนนและลูกชายของเธอไม่มีรองเท้าใส่เพราะว่ารองเท้าของเขาได้ถูกเพื่อนเอาไปเล่นและไม่ยอมคืนแต่ว่าเวนดี้กลับปกป้องลูกชายของเองไม่ได้แม้แต่นิดเดียวและเธอทำได้เพียงแค่จูงมือลูกชายนั้นกลับไปที่บ้านสิ่งต่างๆที่กดดันเธอมันทำให้เธอนั้นเริ่มออกจากกรอบเดิมๆที่เคยทำมานั่นคือเวนดี้เริ่มที่จะไม่กินยาที่เคยได้รับมามันจึงทำให้ร่างกายของเธอเริ่มแสดงพลังวิเศษที่เวนดี้นั้นมีอยู่นั่นคือพละกำลังที่มหาศาลแต่ว่าเธอนั้นก็ต้องแอบซ่อนทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้จนเลิกงานเธอได้คุยกับหนุ่มแว่นที่เป็นเพื่อนร่วมงานและเขาอยากจะชวนเธอนั้นไปกินเบียร์แต่ว่าเธอก็ปฏิเสธไปและขอตัวนั้นเดินกลับบ้านเส้นทางเดิมๆที่เธอนั้นเคยเดินทางผ่านมันก็มักจะเจอแต่เรื่องราวเดิมๆเสมอเหมือนกับวันนี้ที่เธอก็ยังถูกพวกขี้เมานั้นแซวและพยายามที่จะร่วงเกินเธอแต่ก็ด้วยตอนนี้เวนดี้ไม่ได้กินยาเพื่อกดพลังวิเศษเอาไว้แล้วและเพียงแค่เธอนั้นเหวี่ยงมือแค่เบาๆมันก็สามารถทำให้ผู้ชายร่างโตนั้นลอยขึ้นไปบนฟ้าและไปตกอยู่ที่ไกลๆได้แต่ไม่ว่าอย่างไรเวนดี้นั้นก็พยายามทำตัวให้ปกติมากที่สุดแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันก็ซ่อนไม่มิดหรอกครับเพราะว่าหัวหน้าของเธอได้ไปเจอถาดที่เวนดี้นั้นเคยบิดเอาไว้และหัวหน้ายังด่าเธอต่างๆนานาจนทำให้เวนดี้นั้นทนไม่ได้เธอจึงได้เดินเข้าไปหาหัวหน้าและใช้เพียงแค่มือเดียวจับหัวหน้านั้นลอยขึ้นไปบนอากาศและระบายความอัดอั้นทั้งหมดที่เคยมีมาและเธอเลือกที่จะเดินทางไปตามคำบอกที่คนเร่ร่อนเคยให้ที่อยู่เอาไว้และเมื่อเวนดี้เข้ามาถึงเธอพบกับรูปถ่ายมากมายหนึ่งในนั้นก็คือรูปของเธอคนเร่ร่อนพยายามบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเธอรู้ครับว่าทุกๆคนบนโลกพยายามบอกว่าพวกเรานั้นเป็นคนปกติทั้งที่หลายๆคนนั้นมีพลังวิเศษและเมื่อไหร่ก็ตามที่คนรู้ว่าคุณนั้นไม่ใช่คนปกติพวกเขาก็ใช้ยาเม็ดสีฟ้าให้กับคุณกินและบอกว่าทุกๆคนนั้นมีความเป็นโรคจิตเวชเพื่อควบคุมความคิดของแต่ละคนแต่ไม่ว่าคนเร่ร่อนนั้นจะพูดยังไงเวนดี้ก็ไม่ได้สนใจคำพูดของเขาครับเพราะว่าชีวิตของเธอเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วและทุกๆคนนั้นสามารถจับต้องได้แต่ละคนนั้นคือมนุษย์คนปกติธรรมดาธรรมดาและเธอไม่สนใจว่าคนเร่ร่อนนั้นจะคิดแผนการอะไรไว้และเธออยากได้เพียงแค่ชีวิตธรรมดาธรรมดาที่ได้อยู่กับสามีและลูกของเธอแต่ว่าโลกความจริงนั้นมันก็ช่างโหดร้ายซะเหลือเกินครับเพราะใครๆก็รู้ว่าบ้านของเธอนั้นกำลังจะถูกยึดแต่ไม่ว่ายังไงเวนดี้ก็ไม่มีทางยอมแพ้ที่จะให้บ้านแสนสุขและแสนอบอุ่นนั้นถูกเจ้าหนี้นั้นยึดไป และเมื่อตกดึก เธอได้ตัดสินใจบุกเข้าไปสถานบำบัด โดยการกระโดดเข้าไปทางหน้าต่าง เพื่อที่จะได้ดูข้อมูลการรักษา แต่ว่าเธอนั้นก็ได้เห็นข้อมูลบางอย่าง ที่ทำให้เธอต้องรีบตรงมาหาเพื่อนร่วมงาน อย่างหนุ่มแว่นที่อ่านหนังสือการ์ตูนและเกิดมีอารมณ์ขึ้น และที่เวนดี้มาหาเขาก็เพราะว่าทั้งสองคนได้ใช้จิตแพทย์ร่วมกัน และกินยาเม็ดสีฟ้าเหมือนกัน เธอจึงได้บอกให้หนุ่มแว่นนั้นเลิกกินยาซะเราจะรู้ความจริง ก่อนที่เวนดี้จะหนีออกจากทางหน้าต่าง เพราะว่าพ่อเลี้ยงของหนุ่มแว่นได้เข้ามาหาเขาภายในห้อง และเมื่อเธอรู้แล้วว่าเธอสามารถทำอะไรได้บ้าง มันก็ถึงเวลาที่ทุกคนนั้นจะต้องจ่ายคืนแล้วครับ เริ่มตั้งแต่แก๊งเด็กที่ชอบแกล้งลูกชายของเธอ เวนดี้ได้จัดการหักจักรยานของทุกๆคนและกองทิ้งไว้ คนมีเงินที่มีแขนขาปกติ แต่ชอบจอดรถไว้ในที่ของคนพิการ และความแข็งแรงของเธอหลังจากที่เธอนั้นเลิกกินยา เวนดี้นั้นสามารถแบกถังเบียร์สดได้ถึง 2 ถังภายในมือข้างเดียว และอีกมือก็สามารถเล่นโทรศัพท์ได้ไปแบบชิวๆ ส่วนหนุ่มแว่นเมื่อเขาหยุดกินยาเม็ดสีฟ้าแล้ว มันทำให้พลังที่แท้จริงนั้นออกมา นั่นคือหนุ่มแว่นนั้นมีพลังเหมือนอิเล็กโต เขาสามารถทำให้สิ่งต่างๆ นั้นเกิดพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาได้ เมื่อเวนดี้เห็นอย่างนั้น เขาจึงเลือกไปกินเบียร์กับหนุ่มแว่น ทั้งสองคนเริ่มพูดคุยกัน และอยากจะใช้พลังวิเศษที่ตัวเองมีทำสิ่งดีๆให้กับสังคม โดยเริ่มจากกระทืบพวกนักเลงที่อยู่ภายในผับ และหาเงินมาใช้จ่ายในชีวิตส่วนตัว และเธอยังได้พาหนุ่มแว่น ไปหาคนเล่ร่อนที่เคยแนะนำให้เธอนั้นหยุดกินยา แต่ว่าชายคนนี้ไม่คิดอะไรที่จะทำไปมากกว่าการซ่อนตัว เพราะว่าเขาเคยถูกขังลืมมาแล้ว จึงอยากจะให้ทุกๆคนนั้นซ่อนตัว จนกว่าโลกใบนี้จะยอมรับได้ถึงคนที่มีพลังวิเศษและไม่เหมือนคนอื่น แต่ในเมื่อทั้ง 3 คนนั้นรวมตัวกัน พวกเขานั้นคือหลักฐานตัวเป็นๆว่าคนบนโลกนี้ช่างแตกต่าง และมีคนที่มีพลังวิเศษอยู่มากมาย และพวกเขาเลือกที่จะประกาศให้โลกใบนี้รู้ โดยการบุกไปยังสถานที่ที่ชายเล่ร่อนนั้นเคยถูกขังเอาไว้ แต่ว่ามันก็เกิดข้อผิดพลาดขึ้น เพราะว่าพวกเขานั้นถูกจับได้ โดยที่ยังไม่ถึงเป้าหมายแม้แต่นิดเดียว พวกเขานั้นถูกล้อมโดยยามหลายคน แต่ก็ได้หนุ่มแว่นใช้พลังไฟฟ้าพาทุกๆคนนั้นหนีออกมาได้ แต่ภาพที่เวนดี้เห็น เธอกลับรู้สึกเสียใจ เพราะว่าสามีของเธอก็ทำงานเป็น Security เหมือนกัน และการกระทำของหนุ่มแว่นมันทำให้อีกสองคนไม่ค่อยพอใจมากนัก เพราะจากการกระทำของคนบ้าเพียงแค่คนเดียวที่มีพลังวิเศษ มันสามารถทำให้ทุกคนนั้นกลายเป็นภัยต่อสังคมได้ และหมอคนที่รักษาพวกเขาอาจจะคิดถูก ว่าคนที่มีพลังวิเศษไม่สามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ภายในสังคมปกติได้ คนเล่ร่อนพยายามบอกว่าเขานั้นเคยลองทำแล้ว เขานั้นเคยอยู่กับลูกและอยู่กับเมีย แต่สุดท้ายครอบครัวของเขาก็ต้องมารับกรรมแทน และคนเล่ร่อนไม่อยากให้ทุกคนนั้นทำพลาดเหมือนตัวของเขา และเมื่อทุกๆคนนั้นแยกทางจากกัน เวนดี้ได้กลับมาที่บ้านของเธอ สามีของเธอนั้นนั่งกงเหล้ารอเธออยู่ที่หน้าประตู เพราะว่าเขานั้นได้โทรไปหาที่ทำงาน แต่ว่าเวนดี้นั้นกลับไม่ได้ไปทำงาน และสามีของเธอคิดได้อย่างเดียวครับ นั่นก็คือเวนดี้นั้นอาจจะมีผู้ชายคนอื่น และตัวของเธอก็เริ่มระแวงหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างรอบตัว แม้กระทั่งเงาของลูกชายตัวเอง เธอจึงเริ่มคิดได้ และเริ่มกลับมาคุยกับสามี โดยโกหกว่าเธอนั้นมีอะไรกับเพื่อนร่วมงานเพื่อให้สามีนั้นกลับมารักเธอเหมือนเดิมและพยายามปกปิดพลังวิเศษที่เธอมีแต่สำหรับหนุ่มแว่นเขากลับกลายเป็นคนละคนและเอาที่อยู่ของคนพเนจรที่มีพลังอมตะมาให้กับจิตแพทย์ที่เคยรักษาเขาแต่สำหรับเวนดี้เธอนั้นได้กลับมาใช้ชีวิตปกติมีความรักและความสุขระหว่างครอบครัวรวมทั้งเพื่อนบ้านในชุมชนแต่ว่างานเลี้ยงที่แสนสุขสันต์ที่กำลังมีความสุขนั้นก็ถูกขัดจังหวะจากอิเล็กโตหรือเจ้าหนุ่มแว่นเขาได้มาที่บ้านของเวนดี้เพื่อสารภาพรักกับเธอและอยากให้เธอยืนเคียงข้างเขาแต่ว่าเธอก็ปฏิเสธครับมันจึงทำให้หนุ่มแว่นนั้นเข้าสู่ด้านมืดแบบเต็มตัวเขาได้เดินออกจากบ้านของเวนดี้ด้วยชุดประหลาดๆของเขามันทำให้มีนักปั่นจักรยาน2คนที่ติดไฟแดงอยู่หัวเราะกับชุดที่เขานั้นใส่เขาจึงได้จากการเปลี่ยนไฟแดงให้เป็นไฟเขียวเพื่อให้นักปั่นทั้งสองคนนั้นขับไปโดนรถชนส่วนที่บ้านของเวนดี้เธอก็ได้ทะเลาะกับสามีอีกครั้งเพราะไอ้เจ้าหนุ่มแว่นได้มาก่อกวนงานทำให้ทั้งสองคนนั้นเริ่มมีความไม่เข้าใจกันเธอนั้นพยายามบอกว่าเธอนั้นได้หยุดกินยาและสามีของเธอเมื่อรู้เช่นนั้นเขาก็พยายามติดต่อหมอจิตเวชแต่เวนดี้ไม่ยอมครับเธอจึงได้ใช้กำลังกับสามีของเธอแต่เมื่อลูกชายเข้ามาเห็นจึงขอให้ทั้งสองคนนั้นหยุดภาพความรุนแรงต่างๆหลายๆคนนั้นก็ได้เห็นมันกับเธอจึงเลือกตัดสินใจที่วิ่งออกไปนอกบ้านเพื่อมาหาเจ้าหนุ่มแว่นแต่ว่าด้านมืดภายในตัวของเจ้าหนุ่มแว่นมันกลับลึกเข้าไปอีกครับเพราะเขาเลือกที่ใช้พลังวิเศษที่มีทำลายพ่อของตัวเองและเท่านั้นมันยังไม่พอครับเขายังเลือกที่ช็อตไฟฟ้าใส่เวนดี้และให้หมอจับตัวของเธอนั้นไปรักษาเธอได้ถูกพันธนาการอย่างแน่นหนาเพื่อไม่ให้หลุดออกไปอีกครั้งหนึ่งและมันอาจจะกลายเป็นการขังลืมแบบที่คนพเนจรนั้นเคยบอกเอาไว้ก็ได้เพราะทางคุณหมอที่เคยรักษานั้นก็ได้มาบอกกับสามีของเธอว่าโรคที่เธอนั้นเป็นอยู่กำลังกำเริบเพราะหยุดยาไปเองเธอจะต้องเข้ารับการรักษาเป็นระยะเวลานานและในสถานที่จองจำแห่งนี้ทุกคนไม่ได้รับอนุญาตให้พูดคุยกันแม้แต่จะนั่งใกล้กันก็ตามแต่สำหรับมนุษย์อิเล็กโตแล้วเขาพยายามบุกเข้ามาภายในโรงพยาบาลและทำตัวเป็นพระเอกเพื่อง้อเวนดี้แต่ถ้าหากว่าคนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ครับไม่ว่าเขาจะพูดอะไรเวนดี้นั้นก็ไม่เล่นด้วยมันทำให้โซ่ตรวนอย่างเดียวที่อิเล็กโตนั้นคิดได้นั่นคือครอบครัวของเธอและอิเล็กโตได้ตัดสินใจเดินทางมาที่บ้านของเธอเพื่อที่ตัดโซ่ตรวนที่ขวางหัวใจเธอเอาไว้และพลังของเขายังทำให้เมืองทั้งเมืองนั้นไฟดับมันจึงทำให้โรงพยาบาลที่เวนดี้อยู่ระบบล็อกเกิดขัดข้องและผู้ป่วยหลายๆคนได้หนีออกจากโรงพยาบาลแต่ระหว่างที่เวนดี้หนีเธอนั้นถูกจับได้ครับแต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากคนเล่ร่อนเพราะว่าคนเล่ร่อนคนนั้นได้เอาตัวไปบังกระสุนให้กับเวนดี้จนตัวเองต้องสิ้นชีวิตลงและมันเปิดโอกาสให้เวนดี้รีบกลับมาที่บ้านเพราะว่าอิเล็กโตนั้นได้จับสามีของเธอและลูกนั้นเป็นตัวประกันแต่ไม่ว่าอย่างไรเวนดี้ก็ไม่สามารถสู้กับอิเล็กโตได้เธอจึงต้องใช้อุปกรณ์พิเศษมาสู้กับตัวของอิเล็กโต นั่นคือถุงมือยางที่สามารถกันไฟฟ้าได้ และเธอเพียงแค่ผลักอิเล็กโตลงไปในสระน้ำเขาก็ถูกไฟฟ้าของตัวเองช็อตจนตาย และภายในสายตาคนในครอบครัว เธอนั้นเปรียบเสมือนซูเปอร์ฮีโร่ที่ลูกของเธอนั้นชอบ แต่ไม่ว่าอย่างไร เธอก็ไม่สามารถใช้ชีวิตร่วมกับครอบครัวของตัวเอง และทำได้เพียงมองเขาอยู่เพียงแค่ไกลๆเท่านั้น และคนมากมายก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนที่มีพลังวิเศษอาจใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านในที่ทำงานหรือแม้แต่ในครอบครัว และพวกเขาจะทำให้ทุกๆคนเห็นว่าเราทุกๆคนนั้นสามารถชีวิตอยู่ร่วมกันได้